พ่อหนุ่มมานั่งรอแฟนเหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่มานั่งรับอากาศเย็นๆให้ลมมันตีหน้าแรงๆเรียกสติเฉยๆนะครับ
อ๋อ เออพ่อหนุ่มรู้ไหมเวลาที่ย่า อารมณ์ไม่ดีย่าก็ชอบมานั่งมองแม่น้ำให้ใจเย็นลงแล้วก็ย่าก็หายหัวร้อนเลย อืม
คุณย่านี้อารมณ์ดีแล้วก็แถมยังใช้ศัพท์วัยรุ่นอีกนะครับเนี่ย
<laughs> ก็ย่ามีหลานเป็นวัยรุ่นย่าก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยหน่อย <laughs>
ครับ
พ่อหนุ่มอยากรู้ไหม ว่าเคล็ดลับของย่าทำยังไงย่าอารมณ์ดีอยู่เรื่อยๆ
ครับย่า
เวลาที่ย่ามีความทุกข์มากๆเนี่ยนะย่าก็จะอยู่นิ่งๆแล้วก็รู้ว่ามือของย่าอยู่ตรงไหน
ทำไมล่ะครับ
<laughs> มันเป็นคำถามที่ย่าน่ะได้มาจากครูบาอาจารย์ของย่า ว่าถ้าเรารู้ว่ามือเราวางตรงไหนท่าทางเราเป็นอย่างไรนั่นหมายถึงการเรียกสติกลับคืนมาอยู่กับตัวเองเตือนให้เรารู้ว่า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ